ครับก็สวัสดีครับนักเรียนนักศึกษาที่กำลังเรียนวิชาออกแบบเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์นะครับ ก็มีสอบถามมาว่าจะติดตั้งโปรแกรม Visio นะครับโปรแกรมที่เขียนแบบอย่างง่ายนะครับว่า จะทำยังไงจริงๆแล้วนะครับโปรแกรม Visio นั้นเป็นอยู่ในชุดเดียวกันกับชุด Microsoft Office นะครับก็ เมื่อมีตัวติดตั้งโปรแกรมแล้วนะครับก็ให้คลิกที่ตัว install เลยนะครับโดยคลิกขวาที่ Run as admin นะครับ Run ด้วย admin นะครับก็จะขึ้นหน้าจอแบบนี้นะครับ ก็กด yes นะครับ yes ไปเลยนะฮะก็หลังจากนั้น เขาก็จะมีให้เลือกนะครับว่าเราจะติดตั้งอะไรบ้างนะครับในชุดนั้นนะครับเราก็เลือกเวอร์ชันก่อนนะครับ อาจจะเลือกเป็น 2019 ก็จะมีก็แถมให้เลยสำหรับใครที่ยังไม่มี Word Excel หรืออาจจะเป็น PowerPoint อะไรนี่ก็ติ๊กเลือกได้เลยนะครับ ติ๊กเลือกเลยนะครับ แล้วก็สำคัญก็คือเรากำลังจะเรียนเขียนแบบก็อย่าลืม Visio นะครับ แล้วก็ดูด้วยว่า Windows เนี่ยเราเป็น 64 บิตหรือเปล่านะครับ ถ้าเป็น 32 บิตก็ต้องเลือกตรง x86 นะครับ เสร็จแล้วก็กดปุ่ม install Office นี้ได้เลยนะครับ หลังจากที่เราเลือกแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมนะครับ เราจะต้องทำการ ปิด ตัวแอนตี้ไวรัสก่อนนะครับตัวแอนตี้ไวรัสนะครับ ก็คือตัว ที่มันติดมากับตัว Windows นะส่วนใหญ่ก็จะเป็นตอนนี้เราใช้ Windows 10 กันแล้วใช่ครับ ก็เนี่ยฮะเปิดตรงนี้นะครับ manage setting นะครับ ถ้ามันเปิดเขียว น้ำเงินสีปุ่มสีน้ำเงินอยู่ on อยู่เนี่ยให้กดเป็น off นะครับ ให้เป็นขาวๆแบบนี้นะ โอเคนะครับ หลังจากนั้นก็ปิดไปนะครับ แล้วก็กด install ได้เลยนะครับ พอกด install ไปสักพักหนึ่งนะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ โปรแกรมก็จะถูกติดตั้งเรียบร้อยให้เปิดมา 1 ครั้งนะครับมาคุณก็เปิด Visio ขึ้นมา 1 ครั้ง หรือถ้าเกิดเป็น PowerPoint เป็น Excel อะไรก็ได้นะครับ หลังจากนั้นเราก็เข้าไปที่โฟลเดอร์นะครับของตัวติดตั้งนะครับ แล้วก็กดที่ Crack นะครับ คลิกที่ KMS Tool ตัวนี้นะครับแล้วก็ Run as admin นะครับ เหมือนเดิมครับ แล้วก็กด yes นะครับ นะฮะก็ ขึ้นมาตัวนี้นะครับ ให้กดที่ portable นะครับ AACT portable นะครับ หน้าต่างก็จะเป็นแบบนี้ แล้วก็กดที่ตัว Office Activation นะครับ ก็คลิกลงไปนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ ก่อนจะทำขั้นตอนนี้อย่าลืมนะฮะย้ำว่าต้องเปิด Word หรือ Excel หรือตัว Visio ที่เรากำลังจะเรียนเนี่ยนะครับ ขึ้นมาก่อนหนึ่งครั้ง แล้วก็กดปุ่ม Office Activation หลังจากนั้นก็รอสักพักหนึ่งก็จะใช้ได้เลยนะครับโอเค ก็ลองทำดูนะครับ คิดว่าคงไม่ยากสำหรับการติดตั้งโปรแกรมนะครับ แล้วเราก็จะได้ลงมือ ทำงานกันนะครับ